One News ตรงไปตรงมา
ในวันนี้เจ้าหน้าที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ร่วมกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้เข้าทลายร้านเสริมสวยที่รับจัดฟันเถื่อนให้กับวัยรุ่นหลังโรงเรียนกลางเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับเข้าไปตรวจสอบแล้วพบอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานหลายรายการติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ครีมปลายแหลม แปรงทาสีขนาดต่างๆ ไขควง ลวด ปูนปลาสเตอร์ สิ่ว เป็นอุปกรณ์ที่ร้านรับจัดฟันเถื่อนบนเกาะเมือง หลังโรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยา ใช้จัดฟันให้กับเด็กวัยรุ่น ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าหน้าที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ตรวจยึดระหว่างเข้าตรวจค้นภายในร้านยังตกแต่งคล้ายคลินิกจัดฟัน แต่เครื่องมือเครื่องใช้ ไม่ใช่เครื่องมือทันตกรรม กลับใช้อุปกรณ์เครื่องมือช่างที่หาได้ทั่วไปมาทำแทน ที่น่าตกใจคือมีหินเจีย เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้จัดฟันด้วย จึงควบคุมตัวชายวัย 20 ปี ที่อยู่ในร้านไปสอบสวน เบื้องต้นยังไม่ให้การใดๆ จากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นร้านเสริมสวยเจน ตลาดคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เปิดเป็นร้านเสริมสวยบังหน้า แต่ด้านหลังกั้นเป็น 3 ห้องสำหรับจัดฟันเถื่อน พบอุปกรณ์ไม่ต่างจากร้านแรก จึงควบคุมตัวนางสาวออนปรียาภูลพุทธาอายุ 32 ปี เจ้าของร้านดำเนินคดี โดยสารภาพว่าลักลอบทำมานาน 2 ปีแล้ว นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาได้รับการร้องเรียนว่ามีคลินิกเถื่อน รับจัดฟันให้วัยรุ่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายแห่งจึงเข้าตรวจสอบ โดยทั้งหมดจะถูกดำเนินคดีฐานประกอบวิชาชีพโดยไม่มีใบอนุญาต เปิดสถานบริการทันตกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต และใช้เครื่องมือทันตกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีเด็กสาววัย 16 ปีคนหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจัดฟันกับคลินิกเถื่อนในลักษณะนี้ แล้วเกิดการติดเชื้อในช่องปาก จนปากเน่าและเกือบจะเสียชีวิต โชคดีที่แพทย์ช่วยเหลือไว้ได้ทัน โดยเครื่องมือที่ทันตแพทย์เถื่อนเหล่านี้ใช้ล้วนไม่ได้มาตรฐาน และเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากที่สุด
One News ตรงไปตรงมา